จับตาสถานการณ์วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาดูประเด็นใหญ่เรื่องของการจัดการขยะในหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ แต่จะยกตัวอย่างพื้นที่ที่เป็นปัญหาอย่างมากในเวลานี้ คุณผู้ชมลองจินตนาการดูค่ะ ว่าถ้าขยะในบ้านของคุณผู้ชมไม่ได้ถูกจัดเก็บออกไปสักหนึ่งวัน คุณภาพชีวิตเราจะเป็นยังไงคะ หรือในอีกมิติหนึ่งถ้าบ้านของคุณผู้ชมไปอยู่ใกล้กับบ่อขยะที่มีภูเขาขยะมหาศาลชีวิตของคุณผู้ชมจะเป็นยังไงคะ ปัญหาขยะสะสมมันก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่เราพยายามจะลดขยะจากครัวเรือนให้ได้ แต่ส่วนหนึ่งเรื่องของการจัดการขยะมันมีข้อจำกัดเรื่องการบริหารจัดการจากนโยบายในอดีตของคสช.ด้วยหรือเปล่า คงจะเป็นปมที่ต้องมาคลี่กันค่ะบ่อขยะที่เป็นปัญหาในวันนี้ที่เราจะเล่าก็คือศูนย์กำจัดมูลฝอยรวมของเทศบาลเมืองอ่างทอง อยู่ในตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะ อยู่ติดกับริมลำท่าแดงเลยนะคะ เป็นลำน้ำสายหลักของคนที่เทวราชกัน แล้วก็ยังอยู่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปเพียงแค่ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเทศบาลเมืองอ่างทองเขามาซื้อที่ดินผืนนี้89 ไร่ เพื่อให้เป็นจุดทิ้งรวมเปิดรับขยะมาตั้งแต่ปี 2544 แล้วนะคะ ถูกออกแบบโดยที่ปรึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ที่นี่ถูกออกแบบให้เป็นจุดหลักในการจัดการขยะของทั้งจังหวัดอ่างทอง มีคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยกำกับดูแลขยะอยู่ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญเกิดขึ้นในปี 2557 ค่ะ คณะรักษาความสงบแห่งชาติลืมกันแล้วหรือยังคะคสช.มีรถแมพในการจัดการขยะและของเสียขึ้นมาค่ะคสช.มีคำสั่งปิดบ่อขยะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ 11 บ่อ ซึ่งต่อมากระทรวงมหาดไทยก็กำหนดแนวทางรวมพื้นที่เพื่อจัดการขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรียกกันว่าเป็นคลัสเตอร์ให้มี 1 จังหวัด 1 แห่ง ก็คือที่นี่แหละค่ะสำหรับอ่างทองต้องมาทิ้งกันที่เทวราช พูดง่ายๆก็คือขยะทั้งอ่างทองลงมาที่นี่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นค่ะ วิธีการจัดการที่ถูกต้องคือจะต้องขุดกลบค่ะ แต่ขยะที่เนี่ยมีมหาศาลจนขุดกลบไม่ไหวแล้ว ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ เชื่อว่าภาพนี้เนี่ยน่าจะทำให้คุณผู้ชมตกใจกันค่อนข้างมากค่ะ มันเป็นปัญหาใหญ่เพราะขยะนับแสนตันถูกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลบ่าเข้ามาโอบล้อมเอาไว้ ชาวบ้านเทวราชเขาเป็นเดือดเป็นร้อนกันอย่างหนัก เพราะเขาอยู่ใกล้กับบ่อขยะมากที่สุด กลัวว่าน้ำเสียจะไหลเข้ามาในบ้านซ้ำเติมสถานการณ์ของพวกเขาค่ะแต่คุณผู้ชมคะถึงแม้จะไม่ใช่ในช่วงหน้าน้ำเทศบาลเมืองอ่างทองเขาก็ยอมรับค่ะ ว่าปัญหามันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ขยะที่นี่เคยสะสมมากกว่า 200,000 ตัน ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ รถขยะที่วิ่งเข้าออกในแต่ละวันมันมีน้ำขยะไหลหยดเป็นทาง ขยะก็ปลิวไปตามบ้านเรือน สร้างกลิ่นสร้างมลภาวะให้กับพวกเขา เทศบาลเขาก็ใช้กฎหมายมาจัดการค่ะ ชาวบ้านเนี่ยไปร้องเรียนเลยนะคะก็ใช้อำนาจตามพรบรักษาความสะอาดมีคำสั่งเรื่องการจัดการกับรถขยะที่จะเข้าออกต้องปิดต้องซีลไม่ให้มีขยะปลิวออกมาระหว่างการขนถ่ายและไม่อนุญาตให้รถทั่วๆไปที่ไม่ใช่รถขยะเข้าไปทิ้งขยะที่นั่นค่ะแต่ล่าสุดเทศบาลก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ก็ยังมีขยะเหลืออยู่ในพื้นที่ราวๆแสนตันได้ค่ะโดยได้เปิดประมูลให้เอกชนเนี่ยเข้ามารับซื้อขยะ ออกไปจัดการแล้วนับแสนตันที่เหลือแสนตันก็คาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะถูกขนย้ายออกไปจากพื้นที่ได้ทั้งหมดฟังแบบนี้ดูเหมือนน่าสบายใจใช่ไหมคะขยะใหม่ที่จะเข้ามาเติมในทุกๆวันราววันละ120ตันก็จะถูกขนย้ายออกไปในทุกๆวันนะคะไม่มีขยะใหม่เข้ามาเติมขยะเก่าแบบอยู่ถาวรขยะพวกนี้ปลายทางอยู่ที่โรงไฟฟ้าขยะที่จังหวัดสระบุรีค่ะนั่นเป็นเรื่องของการจัดการที่ดิฉันหยิบมาเล่ากลมๆให้เห็นภาพนะคะว่าจังหวัดกับเทศบาลในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขามองไปในทิศทางเดียวกันใช้กฎหมายฉบับเดียวกันว่าอ่างทองมีบ่อขยะแล้วนะขยะจากอ่างทองต้องมาทิ้งที่นี่ตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะแต่สำหรับชาวเทวราชและอบต.เทวราชดูเหมือนจะอยู่กันคนละทางค่ะดูจากป้ายประกาศป้ายนี้ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชเขาห้ามไม่ให้คนเอาขยะมาทิ้งที่สถานกำจัดขยะมูลฝอยแห่งนี้ท่าทีมันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงค่ะนายกอบต.เทวราชเขายืนยันว่าป้ายนี้ห้ามถอนออกไปนะเพราะป้ายประกาศเนี่ยถือเป็นการทำหน้าที่ของเจ้าพนักงานท้องถิ่นชาวบ้านเดือดร้อนจากขยะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะทางนายกก็โพสต์ Facebook ตั้งข้อสังเกตว่าการทำ MOU เอาขยะมาทิ้งที่นี่เนี่ยมันไม่ได้ผ่านความเห็นชอบของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชนะเท่ากับว่าบ่อนี้ไม่ถูกกฎหมายหรือเปล่าจำเป็นจะต้องปิดบ่อขยะห้ามเอาขยะเข้ามาทิ้งที่นี่อีกถ้าจะรื้อถอนป้ายต้องมีคำสั่งจากศาลปกครองเท่านั้นค่ะ
คลัสเตอร์องค์กรท้องถิ่น ซึ่ง จังหวัดทองมีที่ศูนย์กระจายมูลฝอยของทอง
อืม
ผมยังเถียงอยู่เลยว่าคลัสเตอร์เนี้ย
ค่ะ
มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 2561 ที่มหาดไทยมีหนังสือมาทำหนังสือฉบับนี้ส่งมาเนี่ย มหาดไทยส่งฉบับนี้
ค่ะ
ยังไม่มีการประชุมทำคลัสเตอร์กันเลย
ค่ะ
นะครับวันนี้ที่เทวราชเริ่มทำก็คือวันนี้กำลังออกไปประชาคมประชาชนอยู่
ค่ะ
ทุกครัวเรือน
ค่ะ
ว่ารับได้หรือไม่ถ้าคลัสเตอร์จะตั้งคลัสเตอร์กลุ่มเนี่ยที่ศูนย์ขยะมูลฝอยเนี่ยนี่คำสั่งท่านที่หนึ่งแล้วท่านว่าการท่านอาจารย์เขาบอกคณะกรรมการขยะไปเอาคลัสเตอร์ปี58มาคลัสเตอร์ปี58มันเกิดขึ้น61ไม่มีการประชาคมไม่มีอะไรเกี่ยวกับชาวบ้านเลย
ค่ะ
แต่ทางจังหวัดบอกไว้แบบนี้ค่ะว่าถ้าจะปิดบ่อเนี่ยมันไม่ง่าย ต้องไปขออนุญาตกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะไปปรับปรุงกลุ่มคลัสเตอร์จังหวัดเนี่ยค่ะว่ามีเหตุผลอะไรที่จะไปขอปิดบ่อของอ่างทอง แล้วเอาขยะไปทิ้งที่ไหนล่ะ มันเป็นความท้าทายอยู่พอสมควรนะคะว่าบ่อขยะใกล้ๆอดิฉันยกตัวอย่างข้อมูลที่ไปสืบค้นมาก่อนหน้านี้ในช่วงน้ำท่วมที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยค่ะอ่างทองเขาไปขอใช้บ่อขยะที่อยุธยาที่อำเภอบางบาน ซึ่งเป็นขยะคลัสเตอร์ของอยุธยาเขานะคะว่าช่วงนี้น้ำท่วมขอเอาไปทิ้งชั่วคราว 2เดือนซึ่งนายกอบจที่อยุธยาท่านก็ยอมค่ะบอกว่าเอาไปทิ้งได้ช่วยกัน
อืม
แต่ที่อยุธยาสภาพความเป็นจริงก็ภูเขาขยะมหาศาลรอการจัดการอยู่เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าอ่างทองจะปิดคลัสเตอร์นี้ขยะอ่างทองจะไปอยู่ที่ไหนคะ
นี่เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าผลกระทบเนี่ยเกิดกับคนในพื้นที่ที่ต้องรองรับขยะนะคะสิ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชที่ชัยโยอ่างทองเขาทำกันอยู่ณขณะนี้นั่นก็คือการไปเคาะประตูบ้านสอบถามชาวบ้านเลยค่ะว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของบ่อขยะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่